ย้อนไทม์ไลน์ 5 ร้านกาแฟ แบรนด์ดังแห่ขึ้นราคาหลังจากแบกรับต้นทุนไม่ไหว จากสถานการณ์ต้นทุนพลังงาน ราคาวัตถุดิบ แล้วก็ค่าแรงที่เพิ่มขึ้น ก็ทำให้ในช่วงเวลาที่ผ่านมาสินค้าต่างๆ ก็พากันปรับขึ้นราคา รวมไปถึงแบรนด์กาแฟเจ้าดังด้วยนะคะ วันนี้พี่เน่จะมาเล่าให้ฟังค่ะ ล่าสุดสตาร์บัคประเทศไทยได้ออกมาแถลงการเมื่อวันที่
Wow.
4 มกราคม 2567 ที่ผ่านมานี่เอง ว่าเขาจะประกาศขึ้นราคาเครื่องดื่มแก้วละ 5 บาท แต่ว่าราคาสินค้าอื่นอย่างขนม หรือว่าเมล็ดกาแฟ หรือว่าท็อปปิ้งเพิ่มเติมพวกนี้ยังให้ราคาเท่าเดิมอยู่นะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นการเปิดปี 2567 กาแฟสตาร์บัคเป็นแบรนด์กาแฟเจ้าแรกเลยนะคะ ที่ประกาศขึ้นราคากันตั้งแต่ต้นปีเลยค่ะ ซึ่งสตาร์บัคเนี่ยเคยขึ้นราคากันมาเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาย้อนดูนะคะว่าในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ มีแบรนด์กาแฟแบรนด์ไหนที่ประกาศขึ้นราคากันบ้าง
Wow.
แบรนด์แรกค่ะคาเฟ่อเมซอนตอนนี้เนี่ยคาเฟ่อเมซอนมีสาขาทั้งหมดประมาณ 4,000 สาขานะคะ ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศค่ะ ซึ่งอเมซอนเนี่ยได้ประกาศขึ้นราคาทุกเมนูเลยนะคะ 5 บาทเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2565 ที่ผ่านมาค่ะ เรียกว่าทุกเมนูเลยนะคะ โดยเครื่องดื่มกาแฟจากที่ราคาเดิม 35-75 บาท เขาก็ขึ้นเป็น 40-80 บาท หรือเครื่องดื่มชาที่ราคา 35-65 บาท ก็ปรับขึ้นมาเป็น 40-70 บาทค่ะ อย่างเครื่องดื่มเมนูไลท์จากเดิม 45-55 บาท ก็ปรับมาเป็น 50-60 บาท แบรนด์ที่ 2 ค่ะ อินทนิน อินทนินนี่เป็นแบรนด์กาแฟในกลุ่มของบางจากนะคะ ได้ประกาศปรับขึ้นราคาไปเมื่อวันที่ 1 กันยายน 2565 เป็นต้นมาค่ะ จากราคาวัตถุดิบที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะ แบกรับไม่ไหวแล้วค่ะ ก็ประกาศปรับราคาเครื่องดื่มนะคะ เมนูละ 5-10 บาทค่ะ เรียกว่าขึ้นมาประมาณ 14-20% เลยนะคะ จากเครื่องดื่มที่ราคาเริ่มต้นเคยอยู่ที่ 35-70 บาทค่ะ ก็ปรับมาเป็น 40-80 บาทนั่นเอง แบรนด์ที่ 3 นะคะ นั่นก็คือ All Cafe ค่ะสำหรับ All Cafe นะคะ ก็เราจะเจออยู่ใน 7-Eleven นั่นเองนะคะ ได้มีการแจ้งปรับราคาเครื่องดื่ม All Cafe ค่ะ ขึ้นมาจากเดิมเนี่ย 5 บาทนะคะ ทุกแก้วค่ะ ซึ่งมีผลตั้งแต่วันที่ 24 กันยายน 2565 เป็นต้นมาค่ะ All Cafe นะคะ ก็มีการปรับจากราคา 25-50 บาทค่ะ มาเป็นราคา 30-55 บาทนะคะ แบรนด์ที่ 4 Dioro ร้านกาแฟ Dioro นะคะ Dioro มีการปรับขึ้นราคาอยู่ที่ 3-6 บาทค่ะ เรียกว่าทุกรายการนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2565 เป็นต้นมาค่ะ เนื่องด้วยปัจจัยต้นทุนต่างๆ ที่เพิ่มสูงขึ้นจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดำเนินการนะคะ ในเรื่องของวัตถุดิบต่างๆค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจากราคาเดิมที่เดียโรพยายามตรึงราคามาเรียกว่ายาวนานมากเลยนะคะ จนเมื่อตอนตุลาคม 2565 ไม่ไหวแล้วค่ะ ก็ปรับขึ้นราคามานะคะ 3-6 บาทค่ะ แล้วก็แบรนด์สุดท้ายนะคะ ก็คือ Starbucks แบรนด์ที่ 5 นะคะ ที่พี่เน่พูดไปตั้งแต่ตอนแรกค่ะ Starbucks ก็มีการเรียกว่าปรับเมนูเครื่องดื่มนะคะ ฉลองปี 2567 ให้กับพวกเราเรียบร้อยแล้วค่ะ แก้วละ 5 บาทนะคะเพราะฉะนั้นปี 2567 นี้นะคะ เราก็อาจจะต้องติดตามกันต่อไปค่ะ ว่าจะมีแบรนด์ร้านกาแฟแบรนด์ไหนที่จะปรับราคาขึ้นเนื่องจากแบกรับต้นทุนกันไม่ไหวแล้วนะคะ ก็สำหรับปี 2567 นี้นะคะ เราก็ต้องคอยติดตามกันดูค่ะ ว่าจะมีแบรนด์กาแฟแบรนด์ไหนนะคะ ที่จะมาปรับราคาขึ้นให้กับพวกเราอีกค่ะ ก็ลองติดตามกันดูต่อไปได้เลยค่ะ